ผู้ฟังเอ๋ย เสียงหวานๆกังว่านกองหมอลำรีบแฟนเก่า เปลี่ยนขวัญใจพวกหมู่เจ้าเคยลำให้ส่งเสริม ตั้งแต่เริ่มร่วมกลุ่มเป็นคณะพวกลูกหลานบ่ได้ละแต่งก่อนขึ้นมาลอง หาเรียนรู้ดูสไตล์ออกมาใหม่ ให้ผู้ฟังได้เบิ่งไว้กลัวยานว่าเชย ทิดสา วาทะศิลป์ภูมิใจเสนอนิทานพื้นบ้านแจ่มสมัยเลือง อำนาจรักกามคุณ เรื่องเล่าสิเป็นไปจะได้นานให้พี่น้องติดตามรับชมรับฟัง ฉากแรกนี่ขอจูงเมื่อสุขจันทร์เป็นรักแฟนเพลง พบกับ คำเหมือน จานคำเหมือนพี่น้อง บวชโดนศึกใหม่ได้เมีย คืออำคา มีน้องทรายหัวแก้วหัวแหวนคือทองเหรียญทองมาทองมีทองคำเรื่องเล่าที่เป็นไปจังใดพี่น้องติดตามรับชมรับฟังกับทิดสา วาทะศิลป์ ในเรื่อง อำนาจรักกามคุณ มวลมวล กับคำเหรียญพี่น้อง
โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บอกคงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง คนค้อนไก่ค้อนไก่ มันหมุนไปตามว่าอาจธรรมชาตินี่ทรงให้ย่อมมีมือที่พบกันพ่อแม่เอ้ย ทิดสา วาทะศิลป์นี่จากทาน จนกว่าสิลืมหลงจนมองเห็นทางว่าสิขึ้นยามทาย บุญสมพันธ์ยังอยู่สู้เสริมได้เติมแต่ง หมอนเขินขาดแหงคือซิ้วกุ้งนี่ห่างบึงพ่อแม่เอ้ย หัวใจท่านนั้นลึกซึ้ง ยังเป็นห่วงทั้งคณะขอบพระคุณเด้อครับที่พบกันในวันนี้ กับผมยินดีล้นจึงอวยพรในปีใหม่ขอความสุขทรงให้ลุงป้านิยา ตลอดลุ่งและนาน้องพี่ก็คือกันความสัมพันธ์เขายังดีดังเดิมบ่หมายมา ขันจะทำการสร้างหน้าสวนนี่หัวให้ ทางพ่อค้าแม่ขายคอยลังไหลเข่าหุ้มเจ้าผู้สุทาง อย่าได้เขินขาดค้างหัวให้หน้าสวนให้ได้ของมาเต็มอ่างช้างในลุงป่า ปีสิไม้มานเข่าเฮือนข้าไม่แน่นางให้สมหวังพี่น้องลุงป่าผู้สุคน พันนามาแต่ตนสิขอไว้ลงก่อนนำคำสอนมาจากกล่าวขานนิวันเวาโอ้โอ้โอละนา พี่น้องเอ้ย จานข้าเหมือนคือน้ำขา บวชศึกมากก็หลายปีแล้วล่ะพี่น้องก็มีเมียอยู่ผู้หนึ่งก็คือสาวอำค่า น้องละ
ว่าไงพี่จาน
เป็นไงมื้อนี่ ไปเสริมสวยใส่มาเนาะ
อุ้ยก็ไปในตลาดตะลี่พุ่นละเนาะมันยังไปเสียงอ่ะ
เอา
พี่จาน
วางไหนคำละ
อันขั้นว่าเบ้าเรื่องอยู่นี่อำค่าคือพ่อพอดีเด้
อำค่าคิดว่าจังได
อันเรื่องให้เรื่องหน้าเฮาไปยังไงเจ้าไปรอไปเบิ่งน่ะเขามันงามไปตาได้กินบ่
เอาส่วนเรื่องให้เนืองหน้าน่ะอำค่าบ่ต้องเป็นห่วงดอกอ้ายเนี่ยจัดการเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามื้อนี้น่ะ เป็นมื้อบุญกฐินบ้านเฮาซั่นเด้
แม่นพี่
ไออยากสิส่วนอำค่าเนี่ยกับน้องเนี่ยกับส่วนเขาอีจืดเนี่ยไปเฮ็ดบุญซั่นเด้อำค่าว่าจังได
โอ้ย ยายสว่าจังสั้นถอพี่จาน
เอาคือว่าจังซั่น
อำค่าว่าจังสี่ซะเฮียนเฮามันก็หลายคนเนาะพี่เนาะ ขั้นว่าสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหมดสุคนนี่มันก็สิบ่ดีเด้
เอาคือว่าจังซั่น
เอาผู้ใดสิไปเบิ่งให้เบิ่ง
ไม่หยังจืด
แม่นหยังอีกละจื้น
เอ้า
เอา
เริ่มที่สั่งการเนาะ
เอา
โพดให้โพดขาดแท้
มันฮอดมือแล้วสิจังไดเนาะมื้อนี้ก็บุญอยู่วัดตึมๆอยู่พุ่นอยากไปพอแห้งเอาเด้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอย่าเว้าเลี้ยงอย่าฟ้าเว้าเลี้ยงบุญ
เป็นหยัง
เอาสิเว้าเรื่องใดกัน
เว้าเลี้ยงฉันก่อนนี่แม่
เป็นหยัง
เว้าเรื่องตัว มีเรื่องหยังจืน ให้หยังบัดนี้
เป็นหยังบาด
ปรึกษาไผกับบ่ได้ดอก
ซาเรื่องหยัง บอกให้อ้ายฟังมึงดู
มานี่มานี่
ไปบอกพี่นางตัวฟัง
มาบอกคักๆเบิ่งดู มันเป็นอีหยัง ผู้เฒ่าก็คือดีๆอยู่
ดีกันสร้างแล้ว
เนี่ย
ข้างในกูที่ตายเพราะแห้งแล้วเว้ย
มันเป็นอย่างกูคือหากินเห็นมึงหากินเหล่าซามูเด็กหน่อยอยู่ฮะ
ขั้นบ่ว่าให้ผู้ใดหูทางในน่ะผู้ใดเขาสิไปหูว่าเป็นอีหยัง
อยาก กะย่านสุว่าให้กูเนาะ
เอาเว้ามาเบิ่งสิฟัง
เอาเบาไว้ฟังดู
บ่กล้าปรึกษาผู้ใดดอก
เนี่ย
เอาเบามาเบามาเยอะค่าลีลาบิดขี่ข้านอยู่นั้น
สุอยาว่ากูเด้อ
เว้ามาเบิ่ง
จาน
มา
มึงอย่าว่ากูเด้อ
ไอ้บ่ว่าดอกเบามาให้ฟังดู
อันเมียนบ่มา2 เดือนแล้ว
โอ้ย เห็นบ่มาซ้ำนี่ก็หาบอกคน
ว่าตาเลี้ยงหยังเป็นบ้าเป็นบ่อเนาะเจ้าก็ได้
เมียนบ่มามันเป็นหยังขนาด
มันเม่นมันเป็นของผู้หญิง
เจ้าบ่
มันบ่มาแล้วแม่มันบ่มาเมียนกูบ่มา
เออ
เสียงมึงเถ่าเสียงเม่นมึงเม่นมึงบ่มาเถ่าแล้ว
จักแล้ว กูไปปรึกษาแม่เยนวลแล้วว่า เมียนบ่มามันก็มีลูกแต่ตัวพนา
หาว่าไปตัวเว้ย
เจ้าสิได้กับไผ
มันแม่นกูไม่ลูกที่ฉันได้เดี๋ยวนี้
สิได้กับไผลูกน่ะนะ
อาชักล่ะแต่ละมือละวันกูไปเที่ยวงานว่าสัตว์ไปเบิ่งหมอลำไปเบิ่งไปเที่ยวงานบ่อึดบ่อยากแต่ผู้บัดที่มาเอากูเนาะกูย่านกูมีลูกสันดอก
จังสันแสดงไว้จำหน้าพอมันบ่ได้มันหลายโพดตัวสนะ
เอ้า มาทบทวนคักทบทวนแน่บาดนี้
พอมันหลายคน เอาไหลมา
เมนบ่มามีลูก
เออ
มันเมนบอกปุกว่าคิดได้อกได้ใจอยู่ แต่ว่า ปัดมัดกับให้ก็คือมาทันเด้
แสดงว่ามึงบ่อาบน้ำละจืนกันมึงบ่เองสิจืนเอ้ย
โหดหาย โสกันเลี้ยงหยังก็ว่าหัน
โศกกับเรื่องเฮ็ดบุญเดียท่านก็ไปให้ไปหน้าสันเดเดี๋ยวนี้สองเรื่อง
เอา
ผู้ใดสิไปเฮ็ดบุญผู้ใดสิไปเบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งเขาอยู่หน้าสันเด
บุญหยังบุญกฐินเนี่ย
บุญกฐิน
ป้าดบุญกฐินบ้านเฮาปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่ง
แมนปีละเทือ
บุญเอาไว้ซะก่อน เว้าเลี้ยงหน้าก็เอาไว้ซะก่อน
เอาสิบอกเรื่องหยังสัน
ให้กูเป็นผู้นำครอบครัวจากมือเนี่ยสู
เป็นคนนำกับข้อไปเดี๋ยวนี้นะ
มือใด ก็สิ บ่ว่าสิเป็นเมียบ่ว่าสิเป็นผัวยากจักกัน ให้กูเป็นผู้สั่งการซะมือเนี่ย
สิสร้างวางใด
สร้างว่าจังไหนลองสร้างเบิ่งดู
มือนี้
ว่า
เอี่ยมค่ะ ไปหน้า
จักว่าอีกจักเถื่อเด้อ
เอาไปยัง
จังไหนจะมาให้อำค่าไปให้ไปหน้าผู้ยาผู้ยิ่งมันเป็นหน้าที่ของผู้ใส่ปัญหากันแท้มันหัวเสียครับข้านี่ไปโกยขี้ดินเหนียวมาใส่อยู่สันติแมนอยู่บ่
แล้วบอกฟั
มันต้องพิจารณ์
งฉันเว้าก่อนเว้าพันได้จบ ไปหน้านี่บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดหยังคัน
อ้าวไปเบิงว่าหน้าเฮานี่มันเป็นจังไดมันงามบ่มันเหลียจากไรจากหยังมีคนสิมากินให้กินหน้าเฮาบ่ไปเบิงดู5 ปีหน้าได้ขายแตงผัวให้กูหั่นเด้
ว่าจังสั้น
เออ
เสียใจเด้อ
เอาคือวางสั่นบัด
อำค่าสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
จังไหนก็บ่ไปหน้า จะมันสร้างให้สร้างขาด
บ่ไปบ่มักให้มัก
จาน
ว่าไหนเจน
หน้า
มันมาฟังคำกูดอก
เอออย่าไปซ่าพี่นางตัวถอดเจิน
นั่น
เอาความอายนี่ละว่า
วางไง
อำคาเอาจังซี่ซะเนาะ จังไดมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อบุญแล้วอายว่าปรึกษาบักเสี่ยงแล้วก็พี่น้องเฮาหลายๆคน
เอาในพี่จาน แมน
อายจะพาบักโตไปเฮ็ดบุญอยู่วัดก่อน
ว่าสั้น
เรื่องหน้าน่ะเดี๋ยวอายจะจัดการกับบักเสี่ยงเองเด้อ
ได้ยินบ่หูหัน
จัดการกับบักเสี่ยงเองเด้
เออบ่ต้องยากดอกเลี้ยงให้เลี้ยงหน้าอายย่านพี่นางตัวดำมันสิบ่งาม
แมน
อย่านเมียเจ้าของผู้ให้
เออ
คุณบอกปอบบักย่านเมีย
เอาคนยันเมียเขาเอิ้นว่าคนเจริญเนาะ
โพดคักโพดแน่ย่านเมียคักย่านเมียแน่
บ่ได้ย่านเกรงใจให้เกียรติเพิ่นซื่อ
ยังแต่บอกไปล่างดากให้เขาตัวหนา
เบิง
โอ้ยหาว่าไปตัวเนาะ
ผู้ใดเสียเมียผู้นั้นเจริญสีห่างสิมีไปนาผู้ใดบ่เสียลูกสิไม่แต่สิทุกข์ไปหนามเข้าใจบ่อีจืน
แมน
เมื่อคืนนี่กูยังฝันบ่ดีอยู่สู
ฟันวางใด
หน้ากูก็บ่ไปดอก
เนี่ย
เป็นหยัง
วัดกูก็บ่ไปดอก
สิไปไสหยัง
ใช่
เอาอยู่บ้านละฝันบ่ดีเนาะ
ฟันวางใด
ฝันว่าฟ้าผ่าแรง ลงวางกลางสารไทยเฮาเล่าใจเมดเกียง
เอา
ว้าย
คือฝันจังไล่เทพะเด้อฮะ
ความฝันเหรอ
มันแมนยุติสเมธบุญท่านสิมาตายเหมือนยันมาซ่านจังใดดน
โอ้ยมันบ่แม่นดอกไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานยังไงบอกแล้วเจนไป
นอนหลาย ฝันหลาย
แม่นบ่ นอนหลายฝันหลายกินหลายขี่หลายตี
แมน
ความฝันนี่บ่เป็นตาพึ่งเสียนอนกับผัวแท้ๆยังฝันว่าได้ตอกควาย
นั่น
ความฝัน
จังสั้นแล้วเสื้อมันได้ยุติ
นอนขึ้นฝันฝันเป็นประหลาดตางฝันว่าแห่งคาบสร้างบินความตะฟังโคง
มันเป็นไปได้ยุติ
ความกายไกลแท้บัดนี้
ออกความฝันเนาะ
กันนะตัวสิไปเสื้อมันหยังความฝัน
เฮ้ย
นั่น กูว่าแล้ว
เอา ก็มาล่ำขอนแก่นเนาะ
โอ้โหได้ว่ามึงสิลงแบบใด
มาล่ำขอนแก่นลืมก่อนล่ำก็โอ้ย อำคาเอ้ย
ว่าจังใดล่ะเจือน
จานเอ้ย
วางเดละจืน
ไปก่อน
นั่น
โอ้ยบัดสิลง
ว่าแล้ว
ไปสนะเฮาเสียเวลามาสิคำไป
ป้าสั่นไปถอมันสิสวย
ตกลงกันเอาผัวกับเมียกัน
เออเว้าจังไอ้
จะไปถามน้องถามน้องเขาเบิ่งน้ำ
นอนน้ำกันบ่เอิญกูบัญญามีปัญหาผิดกันเอิญตายแต่กูมูปอบสู
บ่ท่านได้พีดหยอกกันเล่นซื่อๆดอก
เตียนไว้
เออไปสนะ
ไปก่อน
ไปอำข้าไป เดี๋ยวไปเราพี่เราน้องเฮา
สังขาราสัจตานัตถี องค์พุทโธเพิ่นบ่งสี เว้าให้ที ไปตามคอ อโยคาภูริสังขโย ปัญญามองให้พาใส หน่วยพระไทยจังพากาว เฮาเป็นสาวจังคนหัวปัญญาพาสว่าง แม่นก้าวยางไปนำทางชมสะอางยางอ่อนนิ่ม ปานพิมพ์แต้มแจ่มละไม เฮาทำดีมีแต่ใด จังควรไฟสนองคุณ คนเกิดมาต้องทำบุญ จังค่าคุณสูงล้น คุณพระพุทธเพิ่นสอนคน ให้มีคุณมีค่า คุณพระธรรมนำพาบ่มีลาพลาทรง คุณพระพุทธธรรมสงฆ์ผู้ใดคงคิดแล้วพ่อปานแก้วนอพิทูล สลากองกิเลสบุญหันใจใส่ ไปทางทาน สืบนำของผู้บาน พุทธองค์เพิ่นทรง สี เฮาทำดีเปียปานพาพื้นกาสาอันขาวพอง บาปเป็นต่ำสัมภามอง ขั้นจำของเพิ่นไว้ พ่อปานให้ หน่วยพิทูล เด้อแฟน เด้อ มาไปเถอะพี่จาน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ลงน้ำชมสายธารา ลงน้ำชมสายธาราชมปูชมปลามีมามากหลายปลาหมอปลาเสือตัวลายปลาหมอปลาเสือตัวลายอุ้ยนั่นปลากลายตัวเหมือนใบตองนั่นปลาขับของนั่นปลากระพง วิ่งลงละตามสายน้ำไหล วิ่งลงละตามสายน้ำไหลเร็วเร็วไวไวนั่นปลาฉลามเหลืองเหลืองละลายลายงามงามเหลืองเหลืองละลายลายงามงามนั่นปลาฉลามนั่นปลาฝาลายอุ้ยนั่นปลากายตัวใหญ่ตัวโต ฝูงปลาละนั่นมีอโค ฝูงปลาละนั่นมีอโคนั่นปลาชะโดอุ้ยนั่นปลาหมอนี่หนอนั่นปลาฝาลายถ้าคนลงไปแทงเอาถึงตายนั่นปลาฝาลายนั่นปลากระเบนมองเห็นละเป็นตาอ่อนซอนมองเห็นละเป็นตาอ่อนซอนนั่นหมูปลายอนปลาขาวปลาเคอมองดูช่างเป็นตาเบิงปลาขาวปลาเคอไล่กินปลาซิวพวกตัวจิ๋วๆแล้ววิ่งหนีกับตายมันหักลายเรือล้นตัวสีมนมนปลาป้อมปลาปึงเอาไปหนึ่งละใส่ผักกาดน้อยแนวนี้จังเม็นดี รักพี่รีบมาไวๆรักพี่รีบมาไวๆจะพาลงไปชมดูหมูปลาแบกว่ายตามสายทาราแบกว่ายตามสายทาราไปดูมัจฉาข้อเคียคู่กันหลงละเมอน้ำนองยืนมองบ่เบิดนายไผสนใจละเป็นแฟนบักอายจดหมายน้อยให้ส่งมารักพี่ยาจริงๆแม่น้องพี่ยาจริงๆแม่น้องขอจับขอจองผู้ดีเอ้ยขอรักขอจองผู้ดีเอ้ยผู้ดีเอ้ย
ถึงหลอกก็รักพี่จ๋าถึงหลอกก็รักพี่จ๋าน้องขอบูชายอดชายอย่าคิดทำลายให้น้องไม่หมดทินน้องไม่อายทวินไม่รักอย่าลวงดวงแดถ้าหลอกน้องตายแน่มาอยู่เป็นคนให้จนหัวใจมาอยู่เป็นคนให้จนหัวใจ คนอื่นหลอกได้ทุนหัว คนอื่นหลอกได้ทุนหัวเขานี้รักตัวแง่จริงก็น้องรักจริงเฝ้าถนอมดวงใจถึงกำแพงวันว่าเฮมากันมากายก็ไม่สำคัญแต่ใจน้องของมันไม่อ่อนนางตายถ้าไม่จำเป็นไม่อ่อนนางตายถ้าไม่จำเป็น ตัวกันเล่นสั่งกันได้ง่ายตัวกันเล่นสั่งกันได้ง่ายมันไม่ดีดอกอายขอร้องอย่าทำถึงหลอกช้ำก็ยังรักสุดใจเขาที่สั่งตามเขาหากเขายังเพิ่มเสริมแต่มองหัวใจแน่นอังเสริมแต่มองหัวใจแน่นอังซึ่งไม่พังแตกราวหนาวไอ้นายเด้ บุพเพที่มาพบคนลวงเพราะดวงจะต้องมารักพี่ถึงหลอกก็ไม่เป็นไร แต่ใจนายยังปราณีรักคนแต่รูปหล่อเหลา ทนเอาน้อยใจเรานี่ถึงเขาจะหลอกให้ช้ำไม่ช้ำและถึงเจ็บสันทีถึงเจ็บปวดร้าวชีวิตจะช้ำกี่ปีก็อดทนรักเธอจะช้ำกี่ปีก็อดทนรักเธอ เฮาซึมเสือเพ้อใจหลงเสือเฮาซึมเสือเพ้อใจหลงเสือเธอละคมปวดเนื้อขิงไอ้ไผ่พร้อมเขาว่าล้อมเสน่ห์ใต้ใจในคือแฟนคนลวงตวงคนทางอ้อมสอนนางแล้วเห็นใจน้องแน่สอนนางแล้วเห็นใจน้องแน่ย้ายเปลี่ยนละผู้แพ้หลายครั้งพี่เอ้ยน้องนี่เว้ยหลงรักผู้หลายน้องนี่เว้ยหลงรักผู้หลายบ่ได้ใครบ่เม็ดเท็จจริงให้ฟังไว้ เท็จจริงให้ฟังไว้
ผู้ฟังเอ๋ย หนทางไก่ไก่เป็นไก่น้ำเคยใสไก่เป็นคุณเกิดลงไปสู่ทองสาแล้วจังว่าตม หันมาจากทางกรรมขอบขั้วยายสาอีกสากใหม่ บ้านบ่ไก่อยู่ละห่วยคุ้ยเคยเลี้ยงห่วมกันฉากนี้ขอจูเมื่อสุขเกียรติมีหลักแฟนเพลงพบพ่อกับครอบครัวแม่ยายสาซึ่งมีลูกสาวน้ำกันหลายคน คือสุปานีสุริพรบังอ่อนอัมพรพี่น้อง ยายสาที่สั่งลูกสั่งเต่าว่าจังใดนั้นมวนม้วนกับนิทานอำนาจรักกามคุณ ยายสานำแสดงโดย อาจารย์แม่ครู่หมอลำวรรณภาศรีแสงเฮง ทิดสา วาทะศิลป์หมอลำดีมีสกุลจัดเสนอ
ขอเชิญชวนมวลพี่น้อง ผู้ใจจดโนใจจด ติดตามบทนิทานเฮาบอนมันความเข้ม นิทานนี้มีเต็มร้อย แฟนก็ไม่ยังรอคอยให้หมุนขึ้นมาทั้งเก่า เวลายังว่างเปล่าใบเอาทานติดเดอ ขึ้นมาตั้งท่านังเฮียง พี่น้องรอท่ารับเรื่องเปิดเครื่องรับมา ลูกหลานมา คือเดิมแม่นบ่ลืมแฟนน้อง แถวน้ำพองกะนุนปุ่นน้องให้สูนสุดดินกิน เขตเมืองเลยธานีอำเภอผือกะจือได้ ไป พุ่นแม่นบ่ลืม แถวพี่ไม้ก็ส่วนปืมเขตต่อกิโลศูนย์ ทางนาดุนสารคามอยากเคยถามมานั้นแล้ว แถวบ้านแวงเมืองคนพี เขตมันจากคีรีทางพี่ นางได้ผ่าน ศรัทธาพ่อศรัทธาแม่เคยทำทานพวกลูกหลานยังเจอได้ คันไปบุญแม่นบ่ลืม อีน้อง แม่จ๋าสุปนิวายจ้ะแม่
สุริพรไหวค่ะแม่
พารักษาลูกเอ้ยอุ้ยลูกแม่แต่งตัวมิตรภูมิงามพร้อมหน้าพร้อมตากัน สิไปไสน้อมื้อนี้สุรี
ว่าสิมาหาคุณแม่นี่ล่ะค่ะ
วางได้ลูก
วันนี้มีบุญอยู่บ้านวัดบ้านเฮาเด้ค่ะคุณแม่
อ๋อบุญมหากฐินลูกเอ้ย อีหลาสิไปบ่มื้อนี้
ไปค่ะคุณแม่ ว่าสิไปหาผู้บ่าวนำเสด็จค่ะแม่แม่นบ่แอบแป้ง
ว้ายแม่ละเนาะนัดผู้บ่าวไว้หาคนพุ่นล่ะ
เรื่องหาผู้บ่าวแม่บ่ว่าได้ลูกเด้อได้ ธรรมดาอย่าเลิศหลายเป็นผู้หญิงเฮาเป็นผู้หญิงลูก อูดเอ้ยอ้าว ปูด
แม่หยังแม่
คือเป็นสีเงาเงาเป็นหยังลูก
ข่อยขึ้นหลาย
อุ้ย
คึดหยังไอ้ปวด
เอาบุญโดนๆมีเท่านึงกูขึ้นวัด ขัดไปวัดกูสมอนเมื่อเมดบ่สไล
ฮะ
ขัดไปเอาหมอนผ้าเสียหมอนจะงวยสไลขึ้น
ปูด
เฮ้อ
ปากที่เว้านั่นลูกมันสิบาปเด้ของวัดของว่าเพิ่นบ่เอา
เอาเขาบอกมาหลวงพ่อสินอนใส่มันหลายป่านนี้เนาะหมอนน่ะ
ห่วย
ข่อยขึ้นน้ำเหล้าหยัดแล้วไม่หมองนอน
ปูดเอ้ย
อะไรแม่
แล้วแต่ไผมันเอาแม่บอกบ่เอาก็บ่เป็นหยังกำไผกำมันฟังแม่สิเว้าแม่สิสอนได้อลูกเด้อ
บอกมาเบิ่งก่อนนะบอกมาเบิ่ง
ปูดเอ้ย
เฮ้อ
เจ้าจงฟังนางนิ่งเป็นสิ่งพาสงบ
วัดจังไหน
แป้งเอ้ย
เอ้ย
ว่ามันสับประดนคิดพิสดารมาจาเว้า พ่อแมวมีไฟ เอามาโน ให้น้องใส
จ้าแม่
สุปานีเอ้ยพ่อแม่เลี้ยงจนใหญ่ให้คิดเห็นค่านามน้องเจ้าพ่อแม่เพียน ใจของลูกอย่าได้มีบอนเปื่อนให้แข็งดังศิลาหิน แล้วแต่ไปสิว่าจ่าอย่าได้กินแต่นาโอ บาติโสมาเอาครอบครัวเฮาสากล ใจของแม่งอ่อน ตอนนี้ถูกกาบีเอ้ยลูกคำเอ้ย
แม่มีทุกอย่างค่ะ
แสงเอ้ยป่านี่เอ้ยปูดเอ้ย
ว่าสไนค่ะแม่
แม่หยังแม่
ฟังโบราณไว้ก็ดีเด้ลูก
ว่าจังได
เพิ่นว่าเป็นยิ่งนี่ทำเนียมให้มันคองเด้ปูด
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่